สวัสดีครับวันนี้ไปเที่ยวกันครับสวนละไมนะครับเป็นคลิปเก่าแล้วนะครับเอ่อก่อนที่มีโควิดเนาะผมก็ไปเที่ยวมาแล้วก็มีเวลาช่วงนี้ครับ <laughs> ช่วงโควิดมีเวลาก็เลยมาตัดคลิปนี้สั้นๆนะครับ ให้พวกเราได้ชมกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นห้องนะครับที่ผมได้จองไว้นะครับ เป็นห้องเนี่ยเป็นรถรถบ้านนะครับ มีที่นอนเสริมด้วยนะครับสองอันนะนอนที่สี่คนนะครับแต่ผมไปกันสองคนนะครับ ภายในก็จะมีนี่ครับไมโครเวฟกาน้ำร้อนนะครับ มีตู้เย็นนะครับ มี air conditioner ครับลำโพงของผมนะครับ <laughs> ไม่ใช่ของทางร้านนะครับอ๋อนี่ครับวิวครับวิวสวยๆนะครับ เปิดมานะครับ ที่นอนนิ่มมากนะครับบรรยากาศดีมากนะครับและที่พลาดไม่ได้นะครับ ในการแคมปิ้งนะครับ ก็คือปิ้งย่างเองครับ ผมไม่ได้เตรียมอาหารไปนะครับ น้ำก็มีเป็ดมีกุ้งมีปลาหมึกนะครับ แล้วก็มีนี่ครับน้องแกะนะครับ กินไปดูน้องแกะไปบรรยากาศฟินสุดๆเลยนะครับ